เดี๋ยวเราจะทบทวนคำของ อ่าคำคล้องจองหนึ่งแหละให้นักเรียนดูอะไรนะลูก ดูอะไรก่อนนะ เออหนึ่งแหละให้นักเรียนดูอะไรก่อนนะครับ อ่าหนึ่งให้นักเรียนดูสระในกรณีที่คำนั้นไม่มีตัวสะกดแต่ถ้าคำนั้นมีตัวสะกดนักเรียนต้องดูอยู่สองตัวคือหนึ่ง สระเหมือนกันสอง ตัวสะกดเหมือนกันหรือว่าตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกันนะครับนี่คือคำคล้องจองวันนี้เราจะมาช่วยกันหาคำคล้องจองสองพยางค์สะกดพร้อมกันหนึ่งสองมาออะบอ ออายอ อ่านว่า อ่านว่า อับอายเราดูคำไหนลูกคำว่าอาย คำว่าขายหน้าโอ้ยว่าจะถามว่าอายเนี่ยสระอะไรตัวสะกดอะไร อะสระอะไรลูกสระอะไร สระอาตัวสะกด ยอยักษ์มาตราแม่อะไรยอยักษ์นี่ แม่เกยเก่งมากครับมาตราแม่เกยคำคล้องจองของคำนี้คือ คือขายหน้า อับอายขายหน้า ขออายอขายหอนออายอเฮ้ยหอนออาหนาหนาไม่โทหน้าเป็นหอนำด้วยอักษรนำด้วย นะครับ ได้ระบายแน่นอนลูกต่อไป สะกดพร้อมกันลูกขออุดอ บอบอบอไม้เอกอ่านว่า อ่านว่า สระอะไรลูกเดี๋ยวตอบสระก่อน สระอมีตัวสะกดไหมครับ มีไหมลูกไม่มีขุดบ่อ ขุดบ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขุดบ่อ ล่อปลาครับอ่ากลุ่มนี้ล่อปลากลุ่มนั้นอะไรลูก กลุ่มนั้นตอบว่าอะไร ขุดบ่อ กลุ่มนั้นล่ะ ขุดบ่อ ล่อปลา นี่ เจอไหมลูกเจอไหมครับล่อปลา สระอเหมือนกันนะครับสระอเหมือนกันครับ เราดูแค่สระนะลูกถ้าคำไหนไม่มีตัวสะกดให้เราดูแค่สระนะครับ ขุดบ่อล่อปลา เจอไหมครับ สตางค์เจอไหมลูกเยี่ยมมาก เจอไหมครับเจอต่อไป หนึ่งสองมาสองอุ เอาเอาอ่านว่า อ่านว่า สุกเอา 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 ถูกต้องเยี่ยมมากเพราะว่าเราดูสระอะไรลูก เราดูสระอะไรครับเราดูสระเอาเจอไหมลูกเจอไหม เจอไหมครับ อาสะกดคำว่าเผากินให้เพื่อนหน่อยลูกผอเอาเผากออีนอกิน เจอไหมครับผอพยัญชนะต้นคือผอพึ่งออกเสียงผอนะครับ อ่ะต่อไปปออู นออา อ่านว่า อ่านว่า ปูนา ปูนา มะนาวอะไรลูก ใช่ไหมนะ ปูนา อ่าปูนาขาเก ขาเกคำนั้นจะต้องสอดคล้องกับอะไรด้วยลูก คำหลังจะต้องสอดคล้องกับคำแรกด้วยใช่ไหมครับ อ่า นักเรียนเคยได้ยินไหมเพลง ปูนาขาเกตัวใหญ่ เดี๋ยวนะปูนาขาเกเนี่ยก็คือปูเดินตรงไหมหรือว่าปูเดินไม่ตรง อ่าปูเนี่ยเดินไม่ตรงนะครับ เขาเรียกว่าปูนาขาเก ต่อไปทออัมทำมออามาอ่านว่า อ่านว่า ทำมา เก่งมากทำมาหากินเห็นไหมครับคำที่สองจะต้องสอดคล้องกับคำแรกด้วยนะครับไม่ใช่ดูแค่สระ อย่างเดียวนะลูก ความหมายต้องสอดคล้องกันด้วยนะครับ อ่ะ ต่อไป อยอู ยูไม่เอกยอเอนอเย็นอ่านว่า อ่านว่า อยู่เย็น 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 เยี่ยมมากอยู่เย็น เป็นสุข สะกดมายออีนอยินดออีดีอ่านว่า อ่านว่า สระอะไรลูก สระอี ยินดี อุ้ยคำต่อไปอะไรเนาะ คำว่า ยินดี ยินดี <laughs> ฝั่งนี้ลูกยินดี ยินดีปรีดาความหมายต้องสอดคล้องกันด้วยนะลูก ยินดี ปรีดาปรอครับใช่ควบกล้ำแถนะลูกปรออีปรีดออาดาเจอไหมครับ นักเรียนอย่าลืมนำมาเติมแล้วอย่าลืมขีดด้วยนะลูกจะได้จำได้ ไปลา สะกดสะกดมาอะไรมาอะไร ขอวอไอไหวไหวไม่โทร ไหวไปลามาไหว นะครับไปลามาไหวเจอไหมครับลูก เจอไหมครับ อ่า เดี๋ยวนะไปลามาไหว้เนี่ยเขาเอาไปใช้ประโยคยังไงลูก ไปลามาไหว้ ไม่ไม่ไปลามาไหว้เหมือนนักเรียนมาโรงเรียนเนี่ย นักเรียนเจอครูหน้าโรงเรียนนักเรียนทำไงลูก อ่านักเรียนจะกลับบ้านนักเรียนทำยังไงลูก อ่าเขาเรียกว่าไปลามาไหว้นะครับคนไทยให้เป็นคนที่ มีสัมมาคารวะไปลามาไหว้ ปวดหัว ปวดหัว สุดยอดมัสลาอะไรเหมือนกันลูก สระอัวเหมือนกัน นะครับปวดหัวตัวร้อนเก่งมากครับลืมตา โอ้ สุดยอดลืมตา สระอะไรเหมือนกันลูก สระอาเหมือนกันนะครับลืมตา อ้าปากออาอาอาไม่โทอาปออากอปากนะครับ ฟกช้ำ ถูกต้องฟกช้ำดำเขียวเพราะเขาคือสระอะไรลูก เขาคือสระอำเก่งมากครับอานี้สะกดให้ครูฟังหน่อยครับนี้ขออุนอขุนคุณไม้เอกขอองอของของไม้โทข้องอ่านว่า อ่านว่า คุณท่อง อะไรนะลูก หมองใจเก่งมากครับ เพราะเขาคือสระอ แม่กลมเหมือนกันนะครับสอนง่าย เขาคือสระอะไรอะลูกคำหลังอะ สระอตัวสะกดเหรอครับ นอหนู ว่านอนสอนง่าย คุณงาม คุณงามความดีเพราะเขาคือสระอะไรครับ สระอา ตัวสะกดเหรอครับลูก มอมาสุดยอดเสร็จแล้วตรงมือตัวเองครับนี่